เราอยู่ที่หน้างาน Ice and Snow World ครั้งที่ 25 ที่ HARBIN แล้ว และตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในงานนะทุกคน คือมาถึงเราก็เจอกำแพงน้ำแข็งก่อนเลยไปเข้าไปดูในงานดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง วันที่จอยมาเขาให้ออกรถไฟฟ้าประตู 3 นะคะ พอออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับทางเข้างานแบบนี้เลยทุกคน อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันค่ะ นี่ประตูเข้างานอยู่นี้ และแน่นอนจอยซื้อตั๋วเรียบร้อย ผ่านทางเหมยถวนที่แนะนำเพื่อนในเพจนะคะ โอ้ยเขากำลังสลักอันนี้อยู่ด้วยแหละ หน้างานมีขายอุปกรณ์กันหนาวทุกคน หมวกหมีน่ารักมาก เดี๋ยวเรา อ๋อ ตรงนี้ทางออก เดี๋ยวเราไปเข้ากัน จอยไม่แน่ใจว่าเขาจะสลักเป็นอะไรนะ เดี๋ยวคนมาวันท้ายๆก็น่าจะเห็น ทางเข้าอยู่นู่น เข้ามาแล้วมีที่ฝากกระเป๋าทุกคน แล้วก็ มีที่ ซื้อตั๋ว นะ มีที่ซื้อตั๋วมีห้องน้ำ มีที่ฝากของนะทุกคน มีที่ฝากกระเป๋าเดินทาง ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าแล้ว พอเข้ามาในงานทุกคนกล้องเป็นไฟหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้หนาวมาก คือ เข้ามาถึงอ่ะ ทางขวามือหลังจากเข้ามาจะมีที่ขายตั๋วแล้วก็จะมีที่ฝากกระเป๋า ซึ่งคนเยอะจริงๆ ความกล้องฟ้าโทษที หลังจากผ่าน ที่ตรวจบัตรแล้วทุกคน เราก็จะถึงงานหิมะแล้วที่รอคอย ตอนนี้เราอยู่ในงาน Ice and Snow World ครั้งที่ 25 ในเมืองฮาร์บินค่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูรอบๆนะทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ในงานน้ำแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวจอยจะถ่ายเก็บบรรยากาศในงานมาให้ชมกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ตอนนี้เข้ามาถึงปุ๊บ เราจะเจอกับป้ายแผนที่หน้างานทุกคน นี่พอเราเจอแผนที่หน้างาน มันจะมี QR code ข้างๆอยู่ ให้สแกนจองเครื่องเล่น สแกนจองเลยนะ จอยแนะนำเดี๋ยวคิวยาวทุกคนจะได้เล่นเครื่องเล่นกัน มีร้านค้าด้วยทุกคน นี่ ไหน ฉา มีห้องน้ำเป็นระยะ นี่ มาเล่นสไลเดอร์เด็กน้อยตรงนี้ เอาล่ะ มา แรงนะเนี่ย <laughs> อ่ะเล็กๆก็เล่นได้ จอยจองเล่นสไลเดอร์ทันทุกคน จอยรอ เล่นอันนี้ เป็นสไลเดอร์อันใหญ่ยาวๆซึ่ง เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เพราะว่า เดี๋ยวไม่ทัน สไลเดอร์ และนี่คือมังกรไฮไลท์ของปีนี้นะคะ
亲爱的游客朋友，大家好！感谢您在冰雪大世界开园第一天来到这里。
ในงานหิมะทุกคน ตอนแรกจอยหาไม่เจอ ปรากฏว่าเขามีอาคารที่เป็นรวม KFC พิซซ่าฮัท คือมีของกินหลายๆอย่างรวมอยู่ในอาคาร
延时运营，
มีสไลเดอร์เด็กน้อยตรงนี้ด้วยนะเล็กๆสำหรับคนไม่อยากรอคิวสไลเดอร์ใหญ่
直至所有游客游玩结束。对于大家的理解和支持，在此我们向您致以衷心的感谢。
<laughs> มีเด็กน้อยร้องไห้แล้วด้วยเล่นสไลเดอร์ <laughs> กลัว
亲爱的游客朋友，大家好！感谢您在冰雪大世界开园第一天来到这里。因为今日入园游客量较大，
สไลเดอร์เด็กน้อย เสียดายมากเลยที่วันนี้มันเปิดแล้วเขาประกาศสรุปเขาไม่มีจุดพลุ
为满足大家的游玩需求，超级冰滑梯、雪花摩天轮将延时运营，直至所有游客游玩结束。
ใครมาเที่ยวปิงเสียต้าชิเจียววันหลังที่เขาจุดพลุแล้วถ่ายมาฝากแอดมินบ้างนะคะอยากเห็น
对于大家的理解和支持，在此我们向您致以衷心的感谢。
เสียดายมากเลยอ่ะ มาวันเปิดแล้วเขาไม่ได้จุดพลุอ่ะ
亲爱的游客朋友，大家好！感谢您在冰雪大世界开园第一天来到这里。因为今日入园游客量较大，为满足大家的游玩需求，超级冰滑梯、雪花摩天轮将延时运营，直至所有游客游玩结束。对于大家的理解和支持。
มาเดินงานน้ำแข็งแล้วควรซื้อกันลื่นดีไหมจอยขอแนะนำว่าซื้อนะคะ เพราะว่าให้ดูก่อน นี่คือตะปูกันลื่น และพื้นเป็นน้ำแข็งทุกคน คือแบบว่าเป็นน้ำแข็งลื่นๆอย่างเงี้ย เห็นลื่นปื๊ดกันมาหลายคนเหมือนกันจะค่อยๆย่องกัน ค่อยๆย่องกัน ดังนั้นแนะนำให้ซื้อตัวกันลื่นมานะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้เผื่อจะซื้อมาจากไทยหรือไม่ก็พกมาหรือว่าซื้อที่นี่
为满足大家的游玩需求，
ทุกคนสำหรับงานวันแรกก็จะยังมีการก่อสร้างนิดๆหน่อยๆเก็บงานนะ ความลื่นนี้ แนะนำกันลื่นจริงๆทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะจอยพาดูบรรยากาศของงานน้ำแข็งที่เมืองฮาร์บินไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราฝากติดตามงานสลักหิมะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดหลังจากงานน้ำแข็งสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจุดเสียงใต้ในช่วงแค่อยากพาไปค่ะ เจเจนค่ะ